กลับแล้ว อยู่นำ เพิ่นนั่งอยู่
มันได้ รู้สึกยังไงบ้างครับคุณยายครับที่ต้องมาสูญเสียหลานชายสุดที่รักอย่างนี้ครับ
รู้สึกเสียใจ
เสียใจมากนะยายเนาะ
จ้ะเสียใจมากเพราะว่าเป็นเสาหลักเป็นผู้หายายกิน
แม่ก็อยู่กรุงเทพ
รู้สึกเสียใจอะค่ะสูญเสียเพราะน้องอ่ะแม่ ทำงานอยู่กรุงเทพ พ่อแม่แยกทางกันตั้งแต่เด็ก แม่ก็ไปมีครอบครัวใหม่ ก็คือทำงานก็ส่งยายเหมือนกันแต่คือจ่ายในค่าใช้จ่ายส่วนอื่นแต่กินหรือว่าไอ้นี่น้องก็จะช่วยจุนเจือครอบครัว
ฐานะที่เป็นแม่อยากเรียกร้องยังไงครับแม่ครับ
ก็อยากจะเรียกร้อง อย่างที่เราสูญเสียลูกอะค่ะพี่อนาคตลูกหนูยังไปอีกไกลนะพี่ อยากให้เขาชดเชยตรงที่เราสูญเสียไปตรงนี้อ่ะพี่ กว่าเขาจะโตมากว่าเขาจะได้มาขนาดนี้แล้วเขาก็ยังต้องไปอีกไกลนะพี่ อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอ่ะเข้ามารับผิดชอบหน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่า มันเป็นการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่
ครับผม ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยากให้เขามารับผิดชอบ
ค่ะ
ดูแลเรื่องนี้
ใช่ค่ะ
ก็เหตุการณ์วันนั้นครับเล่นน้ำด้วยกันครับ ตรงหน้าร้าน แล้วทีนี้ลูกค้ามาผมก็เข้าไปขายของ แล้วเพื่อนก็เล่นอยู่คนเดียว แล้วทีนี้มีผู้หญิงเขาก็ไปปะแป้ง แล้วเขาก็มาจับเสาไฟฟ้าตอนเดินเข้าร้าน แล้วก็โดนไฟช็อต
ตอนนั้นหลวงพี่เห็นแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
รู้สึกช็อกมากเลยครับ เพื่อนตัวเองตายต่อหน้าต่อตาครับ
แล้วทำยังไงครับเห็นไฟช็อตอย่างนั้นครับ
ตกใจครับทำอะไรไม่ถูกรู้แต่ว่าต้อง CPR ก่อนครับ ก็เข้าไปช่วยเรียก แล้วก็ตบหน้าเขาพยายามให้เขารู้ตัวครับ
ครับเป็นที่โรงพยาบาลนานไหมครับถึงเสียชีวิตครับ
แต่เอาความจริงเขาน่าจะเสียชีวิตคาที่ครับเพราะว่าในตอนนั้นเขาไม่มีสติแล้วก็หายใจแบบหัวใจเขาไม่ค่อยเริ่มเต้นแล้วนะครับมัน
ลงบริเวณแถวนี้เนาะ
ค่ะลุกออกจากสระแล้วเขาก็ล้มหัวฟาดพื้นเขาก็ลุกขึ้นเลยหนูก็ร้องถามว่าน้องเจ็บไหมแต่น้องหันไปยิ้ม
ครับ
แล้วน้องก็เดินไปเลย น้องเดินไปน้องก็อาจจะไป มือไปโดนเอาเสาหรือไปกอดเสาอะไร
เสาตรงนั้นใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อ๋อเป็น
แล้วมันเหมือนมันดึงตัวน้องเข้าไปเลย แก้มก็ไปติดกับเสา